สวัสดีครับ <coughs> กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งของช่องทุกๆวันคือโอกาสครับ และก็นี่คือคลิป พิเศษฮานอยนะเขาเรียกว่า มาแถมให้ในวันอังคารนะปกติผมจะไม่มานะ อันดับแรกก่อนเลยอย่าเพิ่งพูดคุยนะครับเรามาฟังคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนว่าผมเองนั้นนะครับ ในคลิปที่ทำมาทุกๆคลิปผมจะไม่มีการแจกสูตรและไม่มีการคิดคำนวณโชว์เลขใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆตัวเลขของผมเป็นตัวเลขที่ผมคิดขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้นล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สำคัญสุดครับฝากกดติดตามผมนิดนึงนะเพราะว่ากดติดสำหรับคนใหม่ๆนะที่เพิ่งเข้ามาดูถ้าชอบยังไงอยากจะดูคลิปต่อไปกดติดตามไว้ครับเพราะว่ามันจะได้เด้งเตือนนะและที่สำคัญคือมันเป็นกำลังใจ ให้ผมเนี่ย มีแรงทำต่อไปในทุกๆวันนะ อันนี้ผมเฉลยไปเรียบร้อยแล้วเพราะผมจะได้ไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะมาดูแล้วก็อยากจะมาเอ่อ เห็นตัวเลขอย่างแนวทางอย่างรวดเร็วอันนี้วันที่สามเมื่อวานนะก็เข้าไปเต็มๆในส่วนของสองสี่นะ แล้วก็มีให้เห็นสองหกในส่วนของเลขมงคลหลัก นะส่วนใครที่วิ่งรูดสามน่าจะมียิ้มแย้มอยู่สองจุดแล้วก็สี่อยู่จุดหนึ่งนะครับที่เหลือก็ไม่ได้สำแดงอะไร นะ ส่วน สามตัวไม่มีไม่มีอะไรนะปกติ นะ ก็จะมีเฉียดๆตัวนี้หน่อยสำหรับโต๊ดนะครับมาสองตัวเห็นเลยนะผมมักจะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ นะ อ่ะ <coughs> ผมฮานอยที่ผมทำด้วยเพราะว่าเข้ามาแล้วต่อเนื่องหนึ่ง สองนะครับ สาม สี่ ห้า หกนะ เจ็ด แปด แปดงวดนะครับแปดงวดตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับ นะ แล้วก็ยี่สิบแปด นะครับยี่สิบเก้า นะยี่สิบเก้านี่เข้าหนักมากเฮทั้งกลุ่ม นะแล้วก็สามสิบ วันที่หนึ่งครับ แล้วก็ สอง สาม แปดงวดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดครับที่เข้าติดต่อกัน นะ แบบเต็มๆเพราะฉะนั้น วันนี้เลยมานะ มาอีกวันหนึ่งนะ เอาให้มันเข้างวดที่เก้ากันไปเลย ถ้าใครอยากจะได้ทุกวันนะครับ กดลิงก์ใต้กลุ่มใต้ใต้ใต้คลิปนะครับมันจะมีลิงก์อยู่ตรงตรงตรงใต้คลิปนะ ก็ มาได้นะครับกลับเข้ามาดูได้ นะ อยู่ในกลุ่ม พูดคุยกันแบบ พี่น้องครับไม่มีอะไรมากเลย นะ คุยก็ได้ไม่คุยก็ได้ไม่ได้บังคับแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร กดเข้ามาก็เข้ากลุ่มได้เลยแค่ช่วยกันดูแลครับอย่าให้ใครมาปั่นป่วน ก็พอแล้ว นะ อืมพิเศษปกติแล้วก็ วี พี ครับเหมือนเดิมครับลายมือหวัดๆอย่างนี้แหละนะอย่างนี้แหละนะเลขหน้าเลขดับวันนี้ผมให้สองตัว เหมือนเช่นยังเคยตัดไปได้โคตรเยอะครับผมบอกเลย โคตรเยอะครับ นะ มงคลหลักผมก็จะกลายเป็นสองไปแล้วประกบสี่ที่เป็นมงคลรอง นะครับ แล้วก็เจ็ดครับที่เป็นมงคลรองรอบนี้ นะ สามตัวครับ สามตัวที่ต้องบอกว่ามักจะมาสองตัวแน่ๆ ให้เห็น นะย้อนสถิติดูกันได้นี่ครับนี่คือวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยครับประจำวันที่สี่ครับวันนี้วันอังคาร แวะมาให้ครับเพราะว่าปกติจะไม่ค่อยให้ในวันจันทร์ถึงศุกร์สักเท่าไหร่ นะแล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของผมได้ครับผมมีทิ้งไว้ท้ายคลิปยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนครับวิเคราะห์เลขมงคลฮานอย ประจำวันที่สี่เปิดโอกาสให้กับทุกๆคนนะครับเพื่อให้ทุกๆคนมีโอกาส แล้วก็หา โอกาสวิ่งเข้าตัวเองนี่คือแนวทางครับมีผิดมีพลาดมีหลุดเป็นเรื่องปกติ วันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ